พาเจ้าเพชรออกล่าครับ หลังจากเมื่อวานแห้วมา วันนี้ขึ้นไม้แรกครับ มีนกป่ามาร่วมครับนกป่าอยู่ด้านบน เจ้าเพชรอยู่ตรงนี้ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้แต้มหรือเปล่าวันนี้ วันนี้หมายมั่วเลยครับเพิ่งมาครั้งแรกแถวนี้ ขี่มาเจอนกตรงสายไฟก็เลยขึ้นเลย โอ้นกตัวนี้นกป่าตัวนี้ นกคารมครับ ถ่ายไม่ทันครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เดี๋ยวไป บินลงมาเหยียบเลยโอเคครับไปปลดครับแต้มแรกของเจ้าเพชรครับปลดล็อกแล้วครับ นี่ครับเจ้าเพชรจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเราลงมาดูเจ้าเพชรจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย โอ้เฉลยตัวสวยครับตัวนี้คารมด้วย โอ้ ดูครับ ดูลวดดูลาย ถือว่าใช้ได้ครับ เพชรจัดการ อ่ะ โอเคแต้มแรกเจ้าเพชรครับวันนี้ หลังจากเมื่อวานกินแห้วมา นี่จิกเอาเอาถอนขนมัน เอาครับขึ้นเจ้าเพชรอีกไม้หนึ่งครับหมายเดิมเลยครับ มีนกป่าขันอยู่แถวนี้ครับสวนมะพร้าวนี่ครับ นี่แหละครับตัวนี้นะครับ โอเคมาดูเจ้าเพชรจะจัดได้อีกแต้มหรือเปล่าครับ ไปครับเจ้าเพชร ขึ้นสักพักหนึ่งครับขันเรียก มาอีกตัวแล้วครับตรงนู้น มันเจ้าเพชรอยู่ตรงนี้ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะเก็บแต้มได้อีกหรือเปล่าวันนี้ วันนี้อากาศดีมากเลยครับวันนี้ มาแล้วครับค่อยๆเดินมาแล้ว มาแล้วครับมาใกล้แล้วครับ ตอนนี้มีนกเยอะพอสมควรครับ ตอนนี้บนสายไฟ มีอยู่สามตัวครับ มีตัวเมียตัวหนึ่ง ตัวผู้สองตัวครับ เจ้าเพชรอยู่ด้านล่างนะครับ มาครับ มาลุ้นกันตัวไหนจะลงมา มาแล้วครับ บนสายไฟหนึ่งตัวครับ จะลงหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันครับ ค่อยมาเรื่อยแล้วครับ ตอนนี้มาใกล้แล้วครับ อยู่บนหัวเสาแล้ว มาครับ มาลุ้นด้วยกัน เจ้าเพชรจะเอาลงได้ไหม ขันเรียกตอบโต้กันนานมากเลยครับ ตัวสองตัวนี้ มาครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับ มีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับ ตัวที่แล้วถ่ายตอนเหยียบไม่ทัน